แล้ว
แต่ว่าหนูขอแบบช้าๆไม่เฮ้ยให้ดูกันไปก่อน เวลาตอนดึงอ่ะชี้ให้ให้ดูไอ้ตรงข้อนี้ก่อนนะพี่ แล้วพี่ค่อยดึง แล้วก็
โอ้ L S S หมดแล้ว
อ่า
เข้าเวลาหนึ่ง
เดี๋ยวหมดแล้วเหลือยี่สิบ
เรา สังเกตตัวนี้
หลอมแหลมหลอมแหลม
ไอ้ จะฝั่งตัวที่เป็น
เอาหุ้น อันเด็กออก
นี่นะคะ ออกมา
เอาหุ้นเด็กออก
โอเคค่ะเรียบร้อย
นอน วัวฝัดดูด้วยแล้วนะ น้องบ้าง หวยฝรั่ง อ่าอ่าอ่าดูเจนะ
สวัสดีค่ะมาแล้วจ้าลูกค้าจากเสื้อสาวอวบนะคะลูกค้า
อ้าวลืมลืมบอกป้ายให้ลูกค้าดู
มาค่ะแม่แม่ ป้ายบอดอ
อองอองนิดนึงนะลูกค้านอนน้อยช่วงนี้อ่ะเสื้อสาวอวบพี่ๆอยากดู
หัว หัวยุ่งพี่
นอนเยอะเปล่าไม่นอนน้อยนอนเยอะ
เสื้อสาวอวบกันแต่ว่า แต่ว่า เอออยากดูอวบกลางเอามาให้แล้วป้ายฟุตบอลนะพี่นะ
ฟุตบอล
เปิดซ้ำหน่อยน้องใหม่
ราคาน่ารักมากนะคะลูกค้า
อ่า
ราคาน่ารักมากเพียง
ย้ำย้ำกับน้องใหม่
เพียงแค่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใครใคร ใครนะอยากดูไม่บานมาแล้ว
ลูกรีวิวคือลดไปอีก สองร้อย บาทนะคะ ลูกค้าเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยคัดมอนะลูกค้า
ตัวรีวิวนะคะ ลูกค้ารวมผ้าเลย รวมทุกผ้าเอ้ยทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นี่อุ๊ยสวยมาก
ให้ดูอะไรวะ
แฟชั่นเดย์ อ่า
เฮ้ย
ทีนี้ล่ะ
โอ้ย
น้องว่าอวบกลางนะคะ เพราะถ้าใหญ่กว่านี้จะเป็น เอส พีมะพร้าวอ่ารวมทุกผ้าเลยอ้าวใส่ยังไงเอา
ชีฟอง
สัมภาษณ์เหรอ แบบจีวรนี่เหรอ เดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรก็มาเป็นจีวร
ใครออกแบบอ่ะ ใครออกแบบอ่ะ
แต่ว่านางมีแขนนี่ไงแต่ว่า
หนูว่าแบบนี้ปะ
เอาไว้พันคอหรือเปล่าสาว
พอพอพอ
ใส่ยัง
พอลูกค้า
พอพอ
มันเป็นเสื้อนี่แหละค่ะ
เสื้อกัปตันญี่ปุ่นด้วยนะ
เออแต่ว่า แต่ว่าเขามีแขนออกมาแต่ว่ามันมีหางอะ
เปิดงานอะไรบ้างคะ
สวยมาก ตัวนี้เสื้อสาวอวบเดี๋ยวเราเปิดสาวอวบกับตัวเสื้อคอตตอนนะคะพี่ๆขาปกติหนูจะมีกลุ่มเปิด
ต้น
อุ๊ย
นะคะสำหรับแจ้งรายการโปรโมชั่น แจ้งรายการเข้าใหม่แล้วก็
ใช่แล้ว
แจ้งเตือนสำหรับวันนี้จะเปิดรายการสินค้าอะไรนะคะ สามารถเข้ากลุ่มเปิดได้นะคะถามแอดมินได้เลยแล้วก็ขอลิงก์นะคะ เป็นกลุ่มเปิด
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาดแบบ โปรดีๆดูดีๆอุ้ยน่า
แต่ถ้า พี่จะ
กลับด้านแล้วอันนี้
รัก
สั่งของสามารถสั่งในช่องทางแชทหรือว่าทาง
ตัวนี้อยู่ข้างล่าง
ไลน์ Official ได้เนอะเพราะว่าถ้าเป็น ไลน์ Open Chat อาจจะไปรบกวนลูกค้าท่านอื่นเนอะบางทีมันขึ้นข้อความเยอะเกินไปพี่ๆเขาก็จะแบบเวียนหัวอะไรเงี้ยสามารถถามส่วนตัวได้
ยังว่าอย่างเงี้ยเออทำส่วนตัวได้เลย แต่ว่าจะมีกลุ่มไลน์ให้อัปเดตนะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยค่ะเฮ้ยดูดิลูกค้า
แต่ไลน์อัปเดตก็อันนึง มันเมาส์อะไรน้องวะ
ยืมโทรศัพท์หน่อย
ใส่อย่างนี้
อ๋อ
อ๋ออะไรยังไง
ว้าวตายแล้วทำนี้
เฮ้ย
เออมาดิมาดิเออมันเก่งไว้บอกแล้วเออเป็น
บอก
สิ
สไตล์ลูกค้า
ที่บ้านใส่เสื้อผ้าแบบนี้กันปะเนี่ย
อันเนี้ย เออมันมีให้ใส่ตรงนี้ฉันบอกแล้วว่าสไตล์
เอากลางคืนไง ตอนนี้เขาไม่มีเมียเออ
จริงเหรอ เคยใส่ด้วยเหรอเคยใส่ด้วยเหรอ
นี่คือซ้อมเหรอไงวะเป็นสไตล์
เขาใส่มาแล้ว
อันนี้คือแต่ก่อนจริง
อะไร สวยมาก
ๆตอนนี้ทำเป็นคนยกกระสอบจริง
เฮีย
ๆแต่ก่อนเป็นสาวทาม
โทรศัพท์ไปถ่ายรูปข้างล่างหน่อยเหมือนมากเลย
เหมือนอะไรอ่ะ
คุณปา
สวัสดีค่ะ
แก้ซ้อม
อยากดูชุดนอนซิลค์ค่ะ
ชุดนอนซิล
ป้ายวิว
หมดแล้วจ้า
หนูจะบอกให้
อ๋อกูก็ว่าแล้วมันแปลกๆใครว่ามาวานไงมาวาน
ชุดนอนหมดเร็วญี่ปุ่นเกลี้ยงเลย silk ทั้ง silk ทั้ง
มาวาน
cotton เลยค่ะหมดแล้วสำหรับญี่ปุ่นแล้วก็
ไม่ใช่มาวานมาวานเออวาน
สำหรับ silk ไนลอนวันนี้จะเหลือจับมือไม่กี่ลูกนะคะ
หนูหนูทำพี่ต้องเกิดหัวใจวาย
กับป้ายแล้ววะป้ายฟ้าสำหรับ ยู เอส นะคะญี่ปุ่นหมดทุกรายการเลยสำหรับชุดนอนไม่ว่าจะเป็น
นี่ลูกค้าสวยมาก
เสื้อเทา
silk เป็น cotton หมด
คือราคาแค่ไม่ถึงสองแบงค์เทาลูกค้าคุ้มค่ามาก
พี่ก็ว่ามันใครว่ามองข้างนอก
เออ
เหมือนอะไร
หนูจะทำผมค่ะหนูจะทำแบบผมแบบนี้รอบเดียวพอ
เหมือนปลาคือเสื้อเทาบวชอะเมื่อวานอะ เขาทำ
หนูทำพี่ต้องตกใจคือหัวใจไว้
ผมยิกเหมือนกัน
<laughs> ผมหัวฟูน
สวยเธอก็เก๋ๆ
เออพี่แจ๊คเปลี่ยนลุคอะ
เหมือนแบบสาวอเมริกา
น้องเต้าหู้
เอ้ยโดนจับไปแล้วเนี่ยกลับเมืองจีน
คืออะไรอ่ะ
น้องรู้จักน้องเต้าหู้น้องเต้าหู้น่ารักนะ
เออ
เอ้ยไม่ได้น้องเต้าน้องไม่ได้โดนจับน้องกลับไปแจ้งความน้องเต้าหู้น่ารักมากจ้ะ
คืออะไรอ่ะ ขอ
น้องเต้าหู้
หนูขอโทษนะหนูไม่ได้ดูอะไรนอกจากข่าวพระเลยจริงๆอืม
พี่ก็ดูแต่ข่าวเจ๊หงอย่างเดียวเล้ยชอบมาก
โอ
ข่าวข่าวพาใช่ไหมแต่เชิญมาไม่ได้นะอันนี้เชิญมาไม่ได้นะ
พี่พี่พี่บอสเชิญมาหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่อันอันอันนี้เชิญมาเป็นแขกรับเชิญไม่ได้นะ
เออ พี่อะบอกลูกค้าไปแล้วว่าเราจะมีแขกรับเชิญเซเลบ
เสร็จเล็บ
เสร็จแล้ว
ต้องเข้าไลฟ์หน่อยเหรอเศษ
เสร็จเล็บ
ซื้อสบง
วิเสื้อ
เล็บ
มาดีกว่า
ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
เซเลบไม่มาเอาเศษเล็บไปก่อน
บอลไปโกนหัวไปก่อนปะ
สะดุ้ง
เดี๋ยวไปซื้อสบงมา
ใส่สบง
ไอหงไปเอา
เล่นเล่นนักไป
แบบผมยาวมาให้แม่สิถ้าไปสัมอ่ะ
วันนี้ไหมพี่บอสวันนี้เราไปสำเพ็งกันไหมตอนนี้หนาว
โอ้อยากไปเดินมั่งกับไป
ไปปะวันเนี้ย
ไปทำได้
โอ้ยกลับมา
ไปเลยแล้วไปแจกอย่างนี้พี่ด้วยเอางบไปอีน้อง
เอ้ย
today today อะไร
กลางคืน
Friday เอาลูกค้าเดี๋ยวก่อนดูตัวนี้ก่อนเสื้อสาวอวบตัว
เกือบว่าแล้ว
เอางานเอาตรงนี้ก่อน
นี้น้องว่าอวบกลางนะคะนะคะแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบแค่ L แค่อะไรนะก็จะมีแบบ L สตาร์ทที่อกสามสิบแปดแหละ
สอง
หนู
นะคะ
คนนี้ไม่ใช่
หนูใส่
L เอ็กซ์ แอลสอง
หนูใส่สาย L เอ็กซ์
เอ็กซ์ แอลมี
แอล นะคะลูกค้าอันนี้คือเราผูกข้างหลังอยู่นะจริงๆแล้วตัวเล็ก
รวมทุกผ้าตัวนี้เป็นป้ายน้องใหม่นะคะ ที่หนูเพิ่งเอาเข้ามานะ
นี่ ลูกค้าคุ้มมากไม่เกินสองแบงค์เทาแล้วคือแบบว่า
ป้ายอื่นมี
มีมันมันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่นะลูกค้ามีคลากันหมดแล้วแหละ
กระสอบหนึ่งประมาณอันนี้เรารีวิวลูกที่สามแล้วประมาณสองร้อยสามสิบตัวต้นทุนประมาณเก้าบาทแปดบาทเก้าบาท
แต่ก็เน้น ใช่ ถูกมากเก้าบาทสิบบาทลูกค้า
อ่า ตีไปสิบบาทก็ได้ตก
เอาไปแบบแขวน หรือว่าไปกองคือได้หมดแม่กำไรเหลือบอกเลย
พวกนี้คือได้ทำกำไรทุกตัวเพราะมันไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ ต้นทุนต่ำเนาะลูกค้าขายแค่สามตัวร้อยก็ได้เนาะเพราะว่าต้นทุนตกตัวตกต้นทุนสามตัวร้อยนี่ต้นทุนแค่สามสิบบาทลูกค้า
เออ ใช่ อันนี้ในกรณีขายราคาเท่ากันแต่ใดๆพี่ควรคัดค่าก่อนเอาตัวแพงๆขายก่อนเนาะ
ถูกมากใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าพวกนี้มีแบรนด์นะคะ
อ่า
ลูกค้าไปไปไปคัดกันได้เลย เพราะว่าเราจะโชว์แค่แบบตัวอย่างเนาะบางทีเราไม่ได้รู้ว่าแบบเออป้ายไหนแบบคนเล่นมันคือแพงหรือไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยเท่านี้หนูก็ใส่ได้ รวมทุกผ้ารวมทุกสไตล์นะลูกค้านะขายได้ทุกกลุ่ม
เฟรชินมาก นี่ค่ะลูกค้าออกประมาณสามแปดขึ้น
สำหรับ ป้ายนี้ลูกค้ารับห้าลูกหนูมีเลทให้นะคะ
นี่เห็นไหมลูกค้า
สำหรับป้ายนี้นะเพราะว่า
พันเก้าว่าถูกแล้วนะ
ใช่อยากจะเปิดตัวน้องใหม่
ใช่แล้ว
ส่วนรายการป้ายอื่นอ่ะมีนะคะแต่อยากจะดันป้ายนี้มากๆอยากให้มันลองลงไป
ให้คนรู้จักเออให้ลองดูซิ
ใช่ ลองอยากให้ลองลงไปในตลาดดูว่า
สวยสวย
พี่ๆชอบไหม เดท oversize ป้ายนี้เราก็มีนะ เอวยืดหมด
นี่ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
คุ้มค่าราคาดี
เดซาวลงไปนี่ไม่มี
ตอนนี้เรากำลังเปิดเป็นสาวอวบป้ายฟุตบอลนะคะลูกค้า
ปาร์ตี้เดทลูกค้าบอกสวยมากป้ายเนี้ย
เดซาวลงไปนี่ไม่มี
น้องสาวอวบป้ายฟุตบอล นี่ มีแบบหลากหลายสไตล์ลูกค้า
ลูกค้าสามารถเหมารายการได้นะคะเรามีเลทห้าลูกสิบลูกหมดทุกรายการนะคะสามารถถามได้เลย
ซื้อเยอะลดเยอะไม่ต้องห่วง
เยอะลดเยอะคุ้มด้วย
อยากขายมาก
นะคะ สอบถามได้สินค้ามีหลายรายการเยอะมากกว่าที่พี่เห็นเยอะเลยนะคะ หนูก็รีวิวซ้ำๆเพราะว่าแม่ๆอยากดูก็เปิดตามใจแม่ๆบ่อยมากๆงานหลักของเรา
ใช่ค่ะลูกค้า สาวอวบเราจะเปิดแบบบ่อยมากๆ เพราะว่าเป็นงานงานงาน ที่เราขายตลอดเลย
ใจเย็นใจเย็น
ปีผึก
รีบเพลิดไปหน่อย
เด็กเกินไปหน่อย
เลยเพลิดไปหน่อย
น่า รักเนี่ยลูกค้าสไตล์แบบมินิมอลก็มี
น่ารัก
เรียบเรียบแฟชั่นมีหมดทุกอย่างจบในกระสอบเดียวไม่ต้องไปหากระสอบอื่นแล้วก็แบบมาปนปนให้วุ่นวายนะกระสอบเดียวพี่เปิดร้านไปเลยค่ะพี่
ใช่
เปิดร้านไปเลยค่ะ
ได้เลยสามราวจุก
แม่ดูปักอก ปักอกให้เธอดูอะไรที่อยู่ข้างใน
ๆเฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ยเพลงอุ้ย
เก่าหรือเปล่าอย่าร้อง
แสงระวีรู้จักไหมลูก
โอ้ ไม่รู้จัก
ต้องรู้จัก
โบแล้วเนี่ย ไม่ใช่โบลักสีดำนะลูกค้าโบราณนะ
แสงระวีแม่ต้องรู้จัก
คือใครอ่ะพี่ต้องรู้จักไหมพี่
ถ้าแม่แม่ต้องรู้จัก
นี่
อย่า
พี่ต้องเขารู้จักแต่ศิลปินแรปเปอร์เดี๋ยวนี้กันหมดละ
โจอี้บอยเหรอเออโจอี้บอยได้อยู่เว้ย
เนี่ย
นี่ลูกค้าสะดุ้งค่ะ อันนี้คอเหลี่ยมสวยมาก
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ค่าส่งประมาณสองร้อยกรุงเทพนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลูกค้ามารับเองได้ แต่ว่าถ้าส่งด่วน
ใช่
ค่าส่งตามระยะทางนะคะ
ใช่ค่ะค่าส่งตามเนี่ยไม่บวกเพิ่มนะลูกค้าได้ภายในวันนั้นเลย
อ่าส่งภายในวันได้เลย ไม่บวกไม่บวกคิดตามจริง
ลูกค้าดูในแอปได้เลย จะเรียกเองหรือว่าให้เราเรียกให้ก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
ใช่ ได้หมด ได้หมดค่ะ
ไม่มีบวกเพิ่มลูกค้าแบบ
ตามสั่ง
ต่างจังหวัดลูกค้า
ขอให้บอกขอให้บอก
ต่างจังหวัดก็คือหนึ่งถึงสองวันไม่รวมวันจัดส่งก็คือได้แล้วนะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่นานนะคะ ลูกค้า
แม่น้องเสือแบบตัวนี้แบบไอ้นี้ได้ส
พี่อับสรรับรีวิวค่ะ
ได้เลย
ขอบคุณ
เอ๊ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุ
ะ
ะ
ณครับไม่ซื้อ
เฮ้ยเต้นหนึ่งเราหายไป
ส่งวันนี้เลยนะ
ความอ่ะ
ไหนอะ
คะแม่สวยจังเลยตัวนี้
เซ็นไปที่นึง
เต้นหนึ่งเราหายไปไหน
หนึ่งดอกไปลูกป่ะเออ เออ
อันนี้
อ่า
เออ
ก็เสื้อของลูกค้านะเนี่ย
ใครใครอยากได้กระโปรงแบบนี้น้องมีนะกระโปรงยีนสั้นมีมีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่าง
บอกขอให้บอกอย่างเดียวอยากได้งานไหน
นี่
หวานหวานมาก
หวานเจี๊ยบแม่อยากได้อีกบอกนะคะ
บอกได้เลย
เรามีบริการเหมาคันเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูว่าวันนี้ที่ไหนเป็น เอ็ม วี พี สำหรับร้านเรา เออ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ต้องอวดกันหน่อยนะเธอฉันไม่มีหุ่นจะใส่มันงามงามงดไปหมดแล้วนะ วันนี้เน้นแสบ
ว่ามันลองกินสองเสียง
เนี่ยลูกค้างานดี ถ้าไม่ได้แบบใส่แล้วหนาแล้วปวดหัวเนาะ บ้านเราก็อากาศแบบร้อนชื้นลูกค้าใส่สบายๆ
กับตอนนะพี่กับตอนบาง
คอตตอนลินินเลยอนมีทุกผ้า
ลูกค้า ลูกค้าอยากได้แบบงานอะไรก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ
ทักมาได้
ลูกค้า บางทีเราอาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์แบบทุกๆกระสอบหรือทุกแบบนะคะ
เธอ ใช่
ลูกค้า ก็ส่วนมากจะเป็นงานตามคำเรียกร้องของ
ๆเอาง่ายๆ
ใช่
ลูกค้าเนาะ
ยืนไม่ไหวหรอกสาม
พี่พี่ทัก
ถ้าอยากได้อะ
ชั่วโมงอ่ะ
มา
ก็
โอ้หนูหนูหนูไม่สู้พี่ๆจริงๆนะ
แจ้งกันได้เลย
พี่ๆไลฟ์กันสี่ชั่วโมงหนูไม่หนูไม่สู้จริงๆ
จริง
ครับ
พี่ไม่สู้จริงๆ เอาแค่แบบกระสอบเดียวไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
ก็บอกว่าห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
สี่ชั่วโมงกันตัดไม่ใช่หรอ
หนูบอกจริงใช่ อันนี้ อันนี้หนูยอมรับว่าคนยืนไลฟ์คือเก่งมาก
ใช่ปะ เก่งมาก คือต้องยอมรับลูกค้าเลยเก่งมาก
วันนั้นหนูไปแค่สองชั่วโมงอะ พี่เปิ้ลตรงเนี้ย
เหนื่อยใช่ปะ
ไปหมดเลย หลังนี่คือนอนแทบไม่ได้อะ
คือถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกเหงื่อ
อยู่ไม่ได้จริง
เออจะได้ยังไงแป๊บเดียวก็วิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว
ตกกีบอะกว่าจะไลฟ์
ต้อง
น่ารักอันนี้ปัด
อันนี้ไม่ต้องแซวนะปกติ
ระแวงระระแวงแล้วระแวงแล้วถอยถอยหนีก่อน
เออ
ปกติของฉันจ้ะ
เสียว มันเสียว
วิ่งไอ้นี่ไม่ได้หรอกเธอแป๊บเดียวก็วิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว
นี่ลูกค้าน่ารัก
จริง
เออ
ลินินค่ะ พี่เอาอีกบอก
แล้วยิ่งพูดยิ่งพูดเยอะฮะ
อืม
คอแห้งกินน้ำเอาทีเนี้ยมาเลย
ทำไมฉีกแล้วเหรอหรือว่า
ลูกค้าสวยมากใช่
ทำไมมันออกง่ายจังวะ
ตรงเร็ว ลูกค้าสวยมาก
มีไส้ปะลูก ไส้มัน
ไม่มี
ท้อตรงขนาดนั้น
ก็ดูแคนเด็ก
ดีนะแบบนั้นน่ะดีทำให้
ก็ดูแคนเด็ก
ทำไม
เราแบบ
นึกว่าไงเงียงคิง
สุขภาพดี
เขาเรียกสุขภาพดี
ใช่ค่ะอันนี้เรียกผ้าอะไรไม่รู้อะ
จะไง
คอเล็กค่ะอันนี้ของคอ
ขอโทษทีนะพอดีกินอิ่มนอนหลับนะ
เป็นแบบทรงยาวเป็นแบบทรงยาวสวยนะ
อืม
วิดูดิลูกค้า มีทุกผ้าคุ้มมากๆนะคะลูกค้า
คุ้มค่ะ
คือในงบเนี้ยสองพันลูกค้า สองพันไม่เกินสองแบงค์เทา
เฮ้ยเสีย
อืม
กี่
ช่าง
คุณภาพไม่ต้อง
กิโลครับประมาณกี่ตัว
สี่สิบห้ากิโล
สี่สิบห้าค่ะ
เสียช่างแป๊บ
รอบที่แล้วนับได้สองร้อยสามสิบกว่านะคะแต่หนูตีให้กลมๆสองร้อยพอ
ใช่ ใช่เพราะว่าในตัวตัวนี้เป็น
อ่า
สี่สิบห้ากิโลนะคะ ลูกค้าแต่จำนวนเนี่ย
เสียช่างอ่ะจริงๆ
คือในแต่ละกระสอบเนาะลูกค้ามีความตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างเดี๋ยวหนูจะนับให้หลังจากลงไลฟ์เพราะว่ามีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ
เสียช่างอ่ะ รู้จักว่าเด็ก
ลูกค้าอันนี้เป็นไซส์สาวอวบเนาะแต่มันก็จะมีแบบว่าไซส์ใหญ่หน่อยมันไม่ได้
น้ำหนักผ้าด้วย
เออเด็กช่างอ่ะ
เท่ากันทุกตัวลูกค้าความผ้าบางผ้าหนาเนาะก็จะจำนวนแตกต่างกันนะคะ
รู้จักปะ
เดี๋ยวเรานับให้นะคะ
แต่บวกลบไม่เกินสิบนะคะ
ใช่
โดยประมาณคือพี่ตีสองร้อย
ช่างอ่ะเด็กช่าง
up ให้เลยหนูตีแค่สองร้อยเพราะว่า
เนี่ยเอ็นไอยินดูเด็กช่างมาแล้ว
เผื่อพี่ไม่ชอบพี่ก็โยนทิ้งไปได้แบบว่า
เนี่ยลูกค้ามีเด็กช่างมาด้วย
ค่ะแบบกะง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ช่างมัน
ใดๆก็คือไม่เกินต้นทุนไม่เกินสิบบาทนะคะลูกค้า
เด็กช่างที่ไหนคนขับแท็กซี่
เออว่ะขับแท็กซี่อ้าวไปขับ
ขายได้เลยสบายๆ
ช่างที่ไหนคนขับแท็กซี่
แท็กซี่ครับ
เป็นเด็กช่างก็
เยี่ยม
มาทุกแบบมาทุกแนวแล้วตัวนี้นะคะช่วงนี้หนูดันตัวนี้เพราะว่าของเพิ่งเข้ามาโปรโมชั่นน้องใหม่นะคะมี
ดีอยู่แล้ว
สวยสวย
rate ราคาส่งให้ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราจะไม่มี rate ราคาส่งแล้วเพราะราคาแบบ
ใช่เพราะว่าถูกมากแล้ว
ถูกมากนะคะ
ลูกค้าตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับเสื้อพี่เปิ้ลใส่เลยค่ะ
ตัวนี้คืออยากดัน แล้วพยายใช่ทรงแม่หนูชอบทรงนี้ คือพยายามจะเปิดถี่ๆเพื่อให้พี่แบบเช็คสเปคให้มันแน่นๆเนอะว่าแบบเออมัน
ใช่ ว่าแบบเราเปิดทุกลูกแล้วยังเป็นเหมือนเดิม
อะไร
เออเป็นยังไงอย่างนี้ให้เช็คกัน
เนี่ยเหรอ เอาจูเนียร์เขาบอกให้เองไฟหน่อยน่ารัก
น่ารักน้องใส่ไม่ได้หรอก
นี่ลูกค้า ไปดูดิ มีความป้าย ป้ายอย่างลูกค้าดูดิ ป้ายยังอยู่อยู่เลยคุ้มค่ามาก
ทำไมเยอะจังวะพี่
ลูกค้างานสะอาดนะคะแค่เอาไป
นะคะ
รีดหน่อยจะดีมากเพื่อ
โอ้กัน
นี่ปักอะไรยังสวยเลย
ทำราคาให้ได้ว่ามันสวยงาม
ตัวอะไรเนี่ย
เห็นผ้าได้ชัดนี่ลูกค้าป้ายยังอยู่เลย
พี่ๆอยากดูงานไหนสามารถสอบถามได้นะคะในไลน์กลุ่มนะแล้วมีสองไลน์นะพี่นะมีไลน์ทางการนะคะหรือไลน์กลุ่มนะคะสามารถ เอ่อสั่งช่องทางไลน์ทางการของเราได้เนอะไลน์เอ
ไลน์แอด
เอ เออไลน์แอด
นี่ไงจูเนียร์ไฟอยู่นี่
หรือว่าเป็น
น่ารัก
โอเพน
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้เป็นแบบดิ้นทองค่ะแม่ค่ะ
น่ารักมากจ้า
เป็นดิ้นทองดูไฮโซค่ะดูฮารา
สวยมากจ้า
สมถา สมถามากๆถ้าสมมติเราเกิดมาแบบ
นี่เนี่ยเปลี่ยนดำก็ได้
บ้านไร่เราก็จะดูสมถาขึ้นมาทันทีอยู่ดีก็เราก็เป็นเศรษฐีบ่อน้ำมัน
เออว่าแล้วทางเมืองไทยดูเลยใส่เสื้อที่ปั๊บใช่เลย
สามีอยู่ดูไบแม่จับดูแขนสิ เออ
อ้าว
สอง
อะไรมึงอยากได้ทำไม
มือ
อยากได้ทำไมถามตัวช่วย
สวยนะเธอแล้วเธอใส่เป็นบาร์ลูกไม้ข้างในให้มันดูซี
หันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
อุ้ยเซ็กซี่
คิดอะ
โชว์หน่อย
มาก
เซ็กซี่ปะล่ะ เอออันนี้สไตล์แบบมินิมอล
นี่เจ้าหญิงมุมตึก
ทำไม
อะไร
ไปไม่ถึงมุมไบ
วันนี้ไป วันนี้กูเป็นทุกคนเลยวันนี้
มุมตึกพอ
ไปเรื่อยเลยวันนี้ อุ้ยสวยนะ
หลายสไตล์เออเดี๋ยวผูกเอวไปลูกน่ะ
รอดเห็นปะ
อยู่ไกล
เออเป็นฝรั่งเขาเป็นสาว ยู เอส
นี่
เออ เขาเป็นแบบ Barbie girl
บาร์บี้บาร์บี้หัวยุ่งมาก
อะไร
บาร์บี้เมื่อกี้บาร์บี้นั่งไอ้เนี่ยมา
สไตล์โบฮีเมียนน่ารักอะไรลูก
Honda Wave พี่กีหัวล้อหนูกับไก่ฟ้า
เอาใส่อะไรอ่ะเธอไปอันนี้จืดจังเลยอุ้ย
นี่
ความดอกมานี่
ดู
อุ้ย
ทำงงทำงานลูกค้ารูปนี้คือคุ้มค่า
เปลี่ยน แต่เสือฉันก็ชอบฉันจะเลือกใครดีเธอ
สีสวยอ่ะ
เอ๊ะอันนี้ของฉัน
แม่ชอบดอก
อ่าไอ้ดำก็ หืมของฉันของฉันเพียบเลย
โหนี่ขนาดเปิดหลายคนนะลูกค้าเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
ของวาน
ใส่กำลังไปเลย
ถืออะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ไปไป ไปขี้ผ้าดูเองนะคะลูกค้า
นี่ขนาดเสื้อสาวอ้วนเนี่ยเดี๋ยวเสื้อคอตตอนเยอะกว่านี้เร่งมือแล้วนะแม่ เร่งมือแล้วนะคะ
โอ้โห
ลูกรีวิวส่งวันนี้ไหมคะ
วันนี้เลยค่ะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้เลยครับ
วันนี้เลย
โอนปั๊บส่งปั๊บ
ลูกลูกค้าลูก
เอาเพิ่มไหมจ๊ะ
ลูกค้าโอนวันนี้ก็ส่งวันนี้นะ
ใช่ แต่แม่ต้องโอนก่อนบ่ายสามโมงเด้อ เดี๋ยวพวกหนูออก
ลูกค้าขอออกก่อนสามโมงนะคะ
ไม่ทัน อุ้ยตัวนี้ก็สวยเซ็กซี่ปนหวานเจี๊ยบเนาะ เปิดกว้างแต่ว่ารูดโชว์อกนะคะ
วันเสียบ
สวยมาก เป็นซีทรูเอ้ยเขาเรียกอะไรวะชีฟองค่ะ
วันเสียบ ดูดิลายแบบเขาเรียกอะไรวินเทจไหมคะ สวยมาก
สวยมากสวยมาก เอาเลยพี่ขาคุ้มแน่นอนนะคะ ลงทุนแบบนี้ เงินต่อเงินได้แน่นอนใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ
ใช่ ดูสิ
ลูกค้าไม่เน่าไม่เสีย
ลายไม่บูดด้วย
เดี๋ยวลูกค้าเอาไปปั๊บติดใจเลย
อยากได้อยากได้ถูกกว่านี้แม่มาเหมาเลย
ติดใจมา มาเหมามาเหมาเฉพาะป้ายนี้นะ ป้ายอื่นยังคงราคาพันเก้าเก้าสิบ
ใช่ป้ายอื่นยังเป็นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสาวอวบเนี่ยหนูบอกตรงๆว่าออกทุกป้ายค่ะลูกค้าแต่ว่าแล้วแต่คนชอบว่าจะ
อ่าลูกคนที่ ลุกไปเลย อันนี้
แต่
เป็นงาน
สวย
ว่าเอาแค่ล็อตนี้นะล็อตหน้าว่ากันใหม่
ป้ายไหน แค่ตอนนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะ
ล็อตหน้าว่ากันใหม่ <laughs> ราคาอาจจะแบบไม่ได้โปรแล้วนะ
เดี๋ยวนี้สวยตัวนี้อันนี้สวย
แต่คืออันนี้คือแบบ
สวยสวย
อยากให้ลงตลาดไปก่อนโอ๊ย
ใส่ดิ
เออ
เธอน่ารักสไตล์โบฮีเมียนซาบอกว่าตัวนี้ลินินอีกแล้ว
ตัวนี้ใส่
น้องมันก็ให้น้องใส่มันก็ใส่หมด อันนี้ลินินค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ตีกันอยู่เลยนะ
ตีกันละ
เออ
เอาเอาเอาให้ใส่ใส่
แล้วก็ตีกันใหม่ ไบโพล่าค่ะร้าน
ใส่เสร็จแล้วตีกันต่อ
ไบโพล่า
ลืมหมดแล้ว
มันดูน่ารักอันนี้เป็นแขนแบบปีกค้างคาว
ใช่ปะ
ไม่ลืมหรอก
เสื้อแขนแบบ
อ้าวพี่ลืมแล้วเมื่อกี้
เป็นแบบปิ๋วๆน่ารักมาก
จำแล้วพี่จำแล้ว
แต่เวลาลงไลน์แล้วก็ลืมไม่ได้จัดการเลย
ไม่
อันนี้เป็นคลุมค่ะ
เป็นชีฟอง
ส่วนใหญ่เขาใส่ไปทะเลลูกค้าช่วงนี้มันจะมีงานที่แบบท่องเที่ยวเนอะที่เขาปล่อย ปล่อยแคมเปญท่องเที่ยวแต่ไม่รู้ว่าใครกดได้หรือเปล่า
อ้วนเขาที่
ไม่กดเลยอ่ะ
ก็ก็ลูกค้าเป็นเป็นการกระตุ้นการขายอย่างหนึ่งนะ
สอง ลูกไทยพันธุ์
คนเพราะว่าคนไปเที่ยว
ลูกค้า ซื้อเสื้อผ้านะคะ
พี่ก็ดูหลังกัน
ไปเที่ยวเนาะวางแผนไปเที่ยวกันละ
อุ๊ย
เดี๋ยวสาวอวบมีเซลล์ไหมคะ
เดรสสาวอวบมีราคาตัวสามพันอยู่นะคะ ลูกค้า อืม ราคาตัวสามพันแต่ถ้าพี่รับเยอะแบบลูกค้าที่ขึ้นทีละสามสิบห้าหรือร้อยลูกอย่างเงี้ยก็ก็มีเลทให้นะคะ แต่ราคาต่ำสุดของเราที่สามพัน นะคะลูกค้าซื้อสองลดสามร้อย ยังมียังมีอยู่นะคะ มีตั้งแต่สามพัน สามพันสอง สามพันห้า สามพันเก้า
นี
ราคาไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกความดีความสวยหรือคุณภาพงานนะคะ
ใช่ ลูกค้าต้องเอาไปลองดูหนูบอกให้
ใช่ มาถูกขายถูกมาแพงขายแพงเท่านั้นเอง มาตรฐานร้านเรา เราไม่ได้เอามาแบบเก็งราคาแล้วมาขายนะคะลูกค้าหนูของเข้าเกือบทุกวัน
เพราะว่าของของที่โกดังที่มีขายตลอดเพราะว่าลูกค้าเห็นเราลงของกันเนาะสองวันสามวันลงทีนะคะ
อ่า
ถ่ายออกตลอดลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าแบบว่ามันเก่า
ไม่เพราะเก่าเราเซลไปหมดแล้วแม่หนูไม่เก็บ
เรามีของแบบ ใช่ลูกค้า
นี่ไงแฟนคุณลุงคนนี้ไง
ไว้หรอกไม่มีที่
แฟนคุณลุงคนนี้ไง
ตอนมาใหม่ๆเดินในโกดังอุ้ยทำไมมันเดินไกลจังวะ ตอนนี้หรอ
ไม่มีที่จะเก็บแล้วแม่
อืม ที่พี่มองจูเนียร์ก็เหมือนใครวะเหมือนใครวะ
น่ารักตัวนี้เป็นงานปัก
ใคร
แฟนคุณลุงคนนี้
ขาก็มี
อ๋อ เขาก็เอาจนได้นะ
อะไร
นึกว่าลืมไปแล้วนะนี่ก็ตั้งแต่ต้นไลฟ์ก็ลืมแล้ววันนี้ก็เดินไปหา
เนี่ยเหรอผมเหรอ
พอคิดออกก็เออเหมือน คิดอยู่ เออ
โหกูสาห์เดินลงทุนนะเนี่ยเดินไป
เหมือนลูกค้า เหมือนลูกค้านะ
ค้นหา
อ๋อก็คือมันคาใจมากว่างั้นเออ
ใช่พอมองข้างหลังแล้วเหมือนเหมือนอ่ะ
ลินินนะคะ ใครวะพี่ไม่ได้ดู
แต่ถ่ายตัวเขาแต่ไม่ได้ถ่าย
เหมือนทุก เหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง
ยกเว้นตัวเอง เหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองน่าสงสารพี่จู
ไม่ต่างไม่ต่างจากพี่เลย
เป็นทุกอย่าง
เฮ้ยนี่สวยนี่สวยมากเลย
ผมผมว่าทุกคนยกเว้นตัวเอง
ทีนี้ทีนี้เอาทีนี้
อันนี้เป็นแบบ พี่พี่จูอันนี้สไตล์แฟชั่นลูก
อ่ะเยอะ
เอาจริง
เป็นแบบมุกสามมิติ มุกลอย มุกปักลอย ตัวนี้ถ้ารีดเรียบสวยมาก
นี่ขันปะ
นี่ขนาดแบบว่าไม่เรียบนะลูกค้า
เฮ้ยอันนี้สวยจังเนี่ย
ฮอต
เร็ว
ยังใส่ไม่ครบเลย กระดุมติดไปเม็ดเดียว
สวยสวยจริงไม่ได้แกล้งเลยสวย
เว้ย
วันหนึ่งใส่กี่ตัวให้พี่เขาดู ตัวนี้ถ้าถ้ารีดเรียบสวย
สวยมาก
สวย
ลูกค้าเดี๋ยวถ้าเรียบอะคือสวยมาก
สวยจัดประหลัดบอก
น่ารักเลยนะเท่
รบรบรบกวนลูกค้าโฟกัสเม็ดมุกด้วยนะคะอย่าโฟกัสผมหนู
เม็ดไหนลูกเม็ดไหนลูก น่ารักอะลูกค้าใครรับอีกบอกนะคะ
สวยมากลูกค้า
รับอีกบอกได้เลย
ตัวนี้ เป็นงานอ่าเสื้อสาวอวบเนาะลูกค้าป้ายลูกบอลเนาะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลูกรีวิวเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยใครสนใจนะคะมาจุ่มกันได้เลยนะคะงานผ้าคือสวยมากๆค่ะลูกค้า
อะไรวะ